ล่าสุดที่เราเคยเจอมาก็จะเป็น
ไทยแลนด์รวมไปถึง Instagram X และ TikTok PopMartTH เลยครับ
ที่ปักกิ่งนะฮะจะเป็น Pop Mart Land นะฮะใหญ่มากสวยมากสนุกมากนะฮะสนุกแค่ไหนต้องทำเด็กๆนะ
สนุกมาก
โอ้โห
ชอบเล่นตรงป่าบอลค่ะ
ชอบสไลด์คือจริงๆต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะ
ขอบพระคุณทีม PopMart มากๆเลยนะฮะ
ชอบ Pop Mart อยู่แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ไป POPLAND มาแล้ว
วันนี้นะฮะ
แล้วก็พอรู้ว่าจะมีงาน POPLAND ที่เนี่ยเราก็
หมดหน้าที่ของพิธีกรแล้วขออนุญาตลงไปตามหาน้องโกโกะที่ด้านล่างก่อนนะฮะไม่รู้วันนี้จะเจอหรือเปล่าส่วน
อยากมามากแล้วก็เด็กๆ happy มาก ก็จะเห็นนะคะนานๆทีบ้านนี้จะยอมออกอีเวนต์
ประตูหมดหน้าที่แล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดี
พร้อมหน้า ไม่บ่อยไม่บ่อย
ไอ้อย่างเมื่อกี้เห็นไปเดินดูบ้านบอลไปนู่นไปนี่มาเป็นไงบ้างในแต่ละโซน
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
เป้ล่ะคะชอบตรงไหนคะ
เป้รู้ไหมว่าบ้านบอยเขามีกี่ลูกคะ
ป๊อปสไลด์ปอเป้ชอบป๊อปสไลด์กี่
แสนลูก
อ๋อ
ปอเป้ชอบตรงไหนมากคะ
ในบ่อบอลมีลูก 100,000 ลูกนะจ๊ะ
หนูชอบตรงที่มันมีสไลเดอร์ค่ะ
แล้วก็ชอบกินอะไรคะไอซ์อะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
แต่ยังไม่ได้กินเลย
หนูจะเอา ไอศครีมรสอะไรที่หนูจะกินวันนี้ กูแพนด้า
มะ
เดี๋ยวขอเชิญ
ไหม
ม่วงค่ะ
ทีม The Social Warrior มาถ่ายรูปกับ
ค่ะท วิงเกิ ล ปอปอจะอะไรคะ
ก็
ผู้บริหารของแบรนด์ด้วยนะครับ
ไม่จะกับแพนด้าก็พิงเกิล
ค่ะน่ารัก
มีกี่รส3 รสใช่ไหมฮะ
มีสามรส
เดี๋ยวเรา
ตอน
ค่ะ
ซื้อหมด
นี้ไม่มีในสคริปต์นะครับแต่อยากมีด้วยนะฮะขอเชิ
ใช่ ก็น่ารักมากแบบ มาเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็มากันทั้งครอบครัวได้เลย
ญคุณนก บนเวทีนะฮะค
อย่างเวุลามา
ณโอชินนะฮะ
Pop Mart นี้เราชอบอะไรชอบซื้ออะไรหรือว่าชอบตัวไหน
ขอเชิญคุณใส่ซีล่านะครับน้องซีล่านะฮะ
ชอบกล่องจุ่มค่ะ
ปอปอชอบ
ชอบคอลเลกชันไหน
เราชอบ
ชอบ
คุณลิลลี่เนี่ยนะฮะ
อะไรคะ
มีรสชาติอะไรบ้างอะมา
เยอะมากอะพี่บอ
เยอะมากค่ะชอบไปหมดเลย
แต่รอบนี้เราจองเราอยากได้เดี๋ยวต้องมา
นะฮะสำหรับเซเลบริตี้ที่อยู่ในงานนะคะก็จะเป็น
โมโกโกะใช่ ปอเป้อยากได้ใครคะโมโกโกะเหมือนกันไหมคะ
เมื่อสักครู่เห็นนะฮะน้องมิคภรรยาคุณรัศมีแข
ใช่ เขิน
คุณโกคุณตุ๊กกี้นะฮะ
จริงๆเวลามาซื้องี้ หวังตัว secret มันได้ไปเยอะไหมหรือว่าไม่ได้เลย
คุณแม่ดุสิตนะฮะคุณน้ำตาลสามารถมาถ่าย
ก็เคยได้เนาะใช่ไหมลูก
หนูเคยแกะให้พ่อ
รูปร่วมกันบนเวทีที่หน้าปราสาทได้เลย
อ่า
หนูเคยได้ไหมคะตัว
นะครับ
secret เคยได้ไหมคะลูก
เดี๋ยวขอเชิญอีกหนึ่ง character ของ POPLAND นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดได้ค่ะ
แต่ยากมากตัว secret ที่บ้านน่าจะมีประมาณ
เออ
3-4 ตัวเองครับ
แต่ตัวอื่นนะ
โอ้ยไม่น้อยแล้วนะ3-4 ตัวนะ
ไม่ 3-4 ตัวแล้วตัวอื่นนะ
ตัวอื่นโอ้เต็มไปหมดแล้วตัว secret มีไม่กี่ตัว
นั่นน่ะเลย
เออ
ชอบชอบชอบ
ลาบูบูที่บ้านแบบว่า
เด็กๆจะชอบห้อยลาบูบูอยู่ในที่กระเป๋าไปโรงเรียน
แถมที่ประกวดเชิญนะฮะ จะได้รู้ว่าจะได้เชิญมาทุกงาน
ครับ
จริงคิดว่
หน่อย
วันนี้หนูห้อยที่กางเกง
า มันก็เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแล้วก็สดใสตามวัยแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่เด็กๆกับผู้ใหญ่เราก็ชอบ
มาห้องน้ำด้วยกันหนึ่งรอบ
ฝาก
ค่ะ
ฝากให้มา
นะครับ
ก็
ตั้งแต่วันที่
การมาสนุกสนาน
โอเคฝา
11ถึง 11 มกราคม
กนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้มาเที่ยวนะคะที่นี่นะคะช่วงวันหยุดนะคะทั้งคริสต์มาสปีใหม่นะคะยาวๆเลยแล้วก็
เชิญน้องปิดด้วยนะครับ
มาได้หมดเลยทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวนะคะเด็กผู้ใหญ่รับรองถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วก็เหมือนยก POPLAND ที่ปักกิ่งมาไว้ที่นี่เลยฝากหน่อยค่ะป๊อปเป้อยากให้ทุกคนมาทำไมคะเด็กๆฝากถึงเด็กๆด้วยกัน
เด็กๆมาเล่นเยอะๆนะคะ
โอเคพี่ปาละคะ
มาเล่นกันเยอะๆนะคะสนุกมากเลยค่ะคริสต์มาสต้นคริสต์มา สวยมากเลยนะคะ
เก่งมาก
เออช่วยแม่หาเงินได้ละ
ทำการบ้านมาดีมากลูก
พี่
ก็ฝากถึงแบบว่าคนจีนที่อยู่ที่นี่เนาะ所有中国人，就是如果你们在泰国在曼谷的话，就是你们不用回到北京去泡泡玛特，你们可以直接来สยามพารากอน或是培养สยามเซ็นเตอร์，你们可以看到泡泡玛特还有泡泡乐，要多来哦。
谢谢啊。เป็นยังไงบ้างเราไม่ค่อยได้เห็นออกกันครบสี่คน
谢啊。
มันเหนื่อยนะ
ค่ะ
มันไงมันตื่นเต้นแค่ไหนเอากิ๊บก่อนทำไมถึงยอมออก
มาสี่คนนะ คือจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเฉพาะที่เด็กๆชอบด้วยแล้วก็ถูกจริตกับบ้านเราหรือว่าแบบเหมาะสมกับน้องเนาะเพราะว่าเด็กๆเริ่มโตแล้วอะค่ะ
ต้องอินเนาะเด็กๆจะได้สนุก
ใช่เราก็จะค่อนข้างเลือกที่น้องๆอยากมาด้วย
อ่ามี
ใช่ไหมคะเด็กๆเลือกที่เด็ก happy ด้วยใช่
มีติวไหมติวก่อนไหมเมื่อคืน
เราต้องเตรียมอะไรเขาบ้างอ่ะอย่างเวลาพาเขามาออกงาน
มีนะเพราะว่าจริงๆกิ๊บก็รู้ว่าเด็กอะเนาะเขาก็มีความ เป็นเด็กเวลาออกมาบางทีเจอคนบางอย่างเกินควบคุมเพราะฉะนั้นคิดว่าเขาน่าจะต้องพร้อมหน่อยเราอาจจะต้องติวเรื่องมารยาทหรือว่าการพูดการจาหรือว่าเวลาเราเขาเจอแฟนคลับเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมเขาแล้วก็ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวเล่นก็เหมือนเป็นการทำงานค่ะก็เขาก็จะมีว่าเขาทำงานเขาจะไปเที่ยวเขาก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมเขาจะทำอะไรเขาก็
เออ
ง่วงแล้วลูกเห่าแล้วนะ
จะรู้
แล้วข่าวพร้อมกันด้วยเออ
บอกเขาเลยเหรอ
ใช่ไหมคะแม่เตรียมอะไรบ้างคะตอนก่อนออกงานหมา
เอาสองรอบแล้วเปาเออ
บอก
ม่าว่าอะไรบ้าง
ก่อนออกงานมามีจะบอกยิ้มเยอะ
เออ
ไม่เจอผู้ใหญ่
ๆไม่ซน
เจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ
สวัสดีทุกคน
ไหนว่ายังไง2 1 2 3
สวัสดี
ถ้าเธอว่าไม่สวยเขาจะว่าใคร ว่าหมาม่า
อ๋อ แล้วไม่ให้ว่าป่าป่า
ว่าพ่อ
เอา
ก็เลยก็จะเตรียมเขาแหละบ้านเราไม่ค่อยดุเรื่องอะไรส่วนใหญ่จะเรื่องมารยาทซะส่วนใหญ่
ไม่งั้นถามลูกมาม้าดุไหมลูก
ดุไหมคะใครดุที่สุดในบ้านชี้เลย
แล้วทำไมคดีพลิกอ่ะ
ทำไม
ไม่มันเป็น character
ไม่บี้มันเสียงดัง
ดูทำไม
เออ
นางเป็นคนเสียงดัง
เขาถึงดุ
ที่จริงเวลาดูเขาดูเขาเรื่องที่บ่อยที่สุดอะพี่
จริงๆไม่อยากดูเลยนะผมแบบรักมากแต่ว่าบางที
ดูหน้าลูกด้วย
จริงๆบางทีนิดนึงก็แบบว่าเห็นไหมก็เป็นคุณพ่อที่เด็ก
ดูลูกตัวเล็กไปอีก
ตบแม่ลูก
เรา เก็บหน้าดีๆเก็บหน้าดีๆคือปกติผมก็จะแบบว่าถ้าไม่จำเป็นต้องดุเนี่ยผมจะไม่ดุผมจะไม่เสียงดัง
เออ
ผมจะแบบว่าค่อยๆพูดครับ
จริงเหรอลูก
เป๊ะจริงไหมคะ
แล้วจะปรับเป้กับเป็นไงบ้างเพราะพี่ดุแค่ไหน
เป๊ะ
ป๊าป๊าดูยังไงป๊าป๊าดูยังไง
ป๊าป๊าดูแบบเสียง
เฮ้ย
ดูไม่มี
ไหนท่านไหนท่าน
เสียงดังแบบไหนไหนทำให้ดูหน่อย
เสียงดังไงทำให้ดูสิ
ไหนดูยังไงไหนทำเลย
พ่อเสียงเป็นไง
ทำได้ทำได้
react
ไหนทำให้ดูหน่อย
ทำให้ดู ยังไง
เอออย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วพอได้ยินเสียงเราทำยังไง
แล้วเราทำไง
หนูหยุดไหมหนูหยุดไหม
อ๋อ
แล้วส่วนมากเราจะดุเรื่องอะไรด้วยความที่เป็นลูกสาว
ดูเรื่องอะไรเหรอ
หนูไม่กินข้าว
รู้ตัวมีอะไรอีกดูเรื่องอะไรอีกครับเอ็ม
แล้วอะไรคะเป้ตอน
ไม่
หนูไม่นอน
ไม่ยอมนอน
มันมีแบบว่าพอเขาดุเยอะๆแล้วต้องมา support ไหม
มีค่ะมีแต่ว่าคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจริงๆคิดว่าด้วยสัญชาตญาณบี้ก็เป็นคนเสียงดังแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วบางทีเขาไม่ได้ดุหรอกแต่ว่าเขาก็แบบเสียงดังลูกก็จะแบบคนละแบบ
ปกติก็เสียงดังอยู่แล้วไงพอตั้งใจพูดอะไรก็จะดูเสียงดังเป็นพิเศษเพราะในบ้านก็ดังที่สุด
เราจะต่างกันกิ๊บจะแบบกิ๊บก็แบบ พูดอธิบายอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะแค่แบบเฮ้ยเออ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 ใช่ไหม
ซึ่งคนนอกบ้านอาจจะคิดว่าเอ้ยกิ๊บอาจจะแบบ
ดุสุด
เออ
คนอาจจะมองว่าเราเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเข้มงวด
ไม่เข้มงวด
แม่ดุไหม
ดุไหม
นิดนึง
ดุค่ะดุ
ดูใครดูพ่อ
อ่ะ
ดูพ่อดูพ่อ
สามเสียงแพ้หนึ่งเสียงงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเรามาชี้ไปพร้อมกันว่าในบ้านใครดุที่สุดหนึ่งสองสาม
เป่าที่คู่เลยนะ
ก็ดุนะ
ทั้งคู่เลยนะ
ส่วนใหญ่แม่ดุเรื่องอะไร
อะไรเป่า
พอๆค่ะแม่ดุ
ก็คือเวลาหนู
ดูยังไม่ทันได้พูดแล้ว
หนูแบบเวลาหนูซนหรือว่า
ถ้าอยากจ้องลูกแรงสิแล้วก็มองไปข้างหน้าสิ
เวลาหนูซนหรือว่าเวลาอยู่ข้างนอกแล้วเสียงดังนิใส่แบบนี้แล้วก็แบบนี้ก็จะดุแล้วหนูก็จะแล้วหนูก็จะ
ค่ะปอเป้ล่ะคะโดนแม่ดุเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ
ไม่ยอมนอน
ไม่ยอมนอน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องอย่างนี้แหละมารยาทการพูดจากับผู้ใหญ่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บคิดว่ามันเป็นอะไรที่โรงเรียนก็ฝึกไม่ได้ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนในบ้านอะฝึกแต่ว่าเด็กอะเขาก็ยังเป็นเด็กเนาะคิดว่าเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดไปเรื่อย
แล้ววันนี้ลูกสาว
เหมือนกันไหม
ๆคนละสไตล์
ไหนเล่าซิว่าต่างคนเป็นสไตล์ยังไงบ้าง
หนูคิดว่าหนูเป็นสไตล์ไหน
อ่ะเป้เล่า
คิดว่าหนูเป็นคนแบบ อ่อนแอสไตล์อ่อนแอ
เป็นคนมีพลัง
โอ้
คนนึงบอกเป็นสไตล์อ่อนแอคนนึงเป็นสไตล์มีพลัง
มันแปลว่าอะไร
อ่อนแอก็แบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบว่าเออ
สายหวาน
อ่อน
สายหวาน
อ่อน
ไปที่ร้อนๆก็อยากกลับบ้านเร็ว
นี่ไม่ต้องทำหน้าตาน่ารัก
ไหนอ้อนนะอ้อน
พอแล้วอ้อนพ่อแม่อ้อน
อ้อน
อ๋อนี่อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้
อยากจะพักเขา
แล้วแบบลูกทั้งสองคนเข้าใจใช่ไหมว่าเราสองคนเป็นคนดัง
เข้าใจไหม
แล้ววันเนี้ยเขาก็เริ่ม
เข้าใจไหมว่าปามาเป็นคนมีชื่อ
คนที่มีชื่อเสียง
รู้จักรู้ไหมคะเข้าใจไหมคะ
งั้นหนูรู้ไหมว่าหนูมีชื่อเสียงเหมือนกัน
พอรู้ไหมคะ
ไม่
หนูไม่รู้
ไม่รู้
เป้อาจจะยังเด็กไม่ค่อยได้มาออกอีเวนต์ไม่ค่อยอะไรเพราะเป้เขาจะเป็นสายแบบ introvert นิดๆเขาจะเป็นคนละแบบ
แต่ปอปอจะรู้ไหมว่าเขาดังตั้งแต่เด็กเลยนะปอปอเนี่ย
รู้ไหมคะรู้
ไม่รู้
รู้ว่ายังหน้า
ได้ค่ะรู้ใช่ไหมคะ
เริ่มคันแล้ว
เจ็บเอาออกได้เอาออกได้
หลังจากนี้ติดใจออกงานไหมลูกเด็กๆชอบไหม
ติดใจออกงานไหมคะ
เอาเป้ไม่ชอบ
ไม่ชอบอยู่บ้าน
เอาเป้แต่ออก
อันนี้คือเป่าเป้ไม่ได้โดนบังคับใช่ไหมลูกวันเนี้ย
แต่ถ้าออกงานแล้ว
มันเหนื่อยอะไรอย่างแล้วอย่างวันนี้บอกให้อะไรลูกให้อะไรลูกบอกว่าวันนี้จะได้อะไรถ้าออกมาแล้วได้อะไร เออประมาณให้อะไร
เอาเงินไปทำอะไรคะบอกสิ เอาไม่
เอาไปสีเขา
เอาเลยไปเที่ยวเหรอ
เอาเงินไปไหนนะ
ไปเที่ยวค่ะ
เอา
เที่ยวที่ไหน
แล้ววันนี้ happy ไหมคะแต่วันนี้ happy ไหมคะ
ดูเหมือนตอบตามสคริปต์เลยเนอะ
เป่าเงินไปไหนลูก
เอาเงินไปทำอะไรคะรอบนี้
ไปเที่ยว
เออ
ก็แล้วแต่
อ๋อคือเงินจากทริปนี้อันนี้ก็คือเอาไปเที่ยวทริปมา
อะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเขาจะออกงานเราก็จะบอกว่าเออจะเอาไปทำอะไรจะไปเที่ยวหรือจะเอาไปจ่ายค่าเทอมหรือจะเก็บไว้เพราะเขาจะมีเงินของตัวเองเก็บไว้
แต่ไม่ได้มีของขวัญแบบเป็นชิ้นๆว่า
ก็แล้วแต่เขาบางทีเขาก็ไม่ซื้อเขาพูดว่าเขาจะเอาแต่บางทีเขาก็เก็บไว้สองคนนี้ก็จะมีเงินเก็บของเขาเองที่แบบได้มาเวลาเขาจะใช้อะไรจะไปจ่ายอะไรหรือจะไปซื้อของวันเกิดเพื่อนหรือทำอะไรเขาจะมีของเขาเราก็จะสอนเขาเรื่องการทำงานเรื่องได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆพี่เปาเขาก็จะค่อนข้างรู้เรื่องเยอะแล้วอะไร
อย่างตอนนี้
เงินเยอะแล้วนะทำงานฉันไม่
บอกว่าก็ทำงานก็มีเขาก็รู้ว่าเขาก็มีเงินแต่ว่าเขาก็ต้องรู้วิธีการบริหารแล้วก็ทำงานบางทีกิ๊บก็บอกเขาว่า เวลาเราอยากใช้อะไร แล้วเราอยากมีบ้านหลังใหญ่เราอยากมีอะไรเราก็ต้องทำงานหาเงินใช่ใช่เขาก็ต้องรู้อะค่ะ
อาเปาเป็นยังไงบ้างเส้นทางกันก่อนเดบิวต์มันเป็นยังไงบ้าง ดูจากคลิปเต้นแล้ว
หนูชอบเต้นชอบร้องมากเลย
ตอนนี้ถึง โอ้โห
ชอบเต้นชอบร้องชอบแต่ว่า
เรียนที่ไหนลูก
อันนี้ที่สะกิดลูกหรือผลักลูกวะ
พ่อจะกิน
มาเรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนอะไรคะ
Next Idol ค่ะ
โรงเรียนเปิดแล้วนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวจะเปิดไป
เดี๋ยวจะขอเชิญนะคะ
ครับที่จตุรสแควร์ชั้น3
เดี๋ยวธันวาเชิญพี่ๆด้วยนะคะ
มาเรียนดีนะคะ
โอ้
เป้นะคะบอกทุกคนมาเรียนด้วยค่ะ
ไป
บอกมาเรียนเต้นด้วยนะคะ
มาเรียนเต้นเยอะๆนะคะ
เออ
เป่าเป้สอนไหม
บอกเป้สอน
เป่าเป้ไม่สอน
เป่าเป้เต้นเต้นเป็นไหมลูก เต้นไหมลูกเต้นไหม
เรียนวันนี้แล้วก็แจ๊ส
โอ้
จะเรียนแจ๊สเขาเป็นคนละสไตล์กัน
อ่าอ่าอ่า
เข้าละคะเข้าสอน
เปาสอนไหมเปาสอนไหม
ไม่สอนค่ะ
ไม่สอน
เรียน
ระวังเส้นทาง
ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อย
เออวางเส้นทางของลูกยังไงบ้างถ้าเขาจะแบบเป็นสายนั้นเลย
ๆไม่ได้วางอะไรเลยเนาะพ่อเนาะจริงๆแล้วเอาที่เขาชอบค่ะ แล้วก็ มีแค่อย่างเดียวที่บ้านเราพูดเสมอคือ เราอยากให้เด็กๆมีกิจกรรม ทำแล้วก็เวลาทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้จริง แล้วก็ทำจนรู้ผล แล้วค่อยหยุด
ครับ
ถ้าชอบก็ถ้าไม่ชอบก็หยุด ถ้าชอบก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากให้เด็กๆมีวิชาติดตัว แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเอง เพราะว่าคิดว่า ถ้าเขาอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรก็ให้เขาเลือกทำที่เขาชอบด้วย แต่ว่าบางครั้งกว่ามันจะชอบอะมันต้องมีช่วงเวลายากลำบากก็ไม่อยากให้เขายอมแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จะบอกเสมอเลยอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเราบางทีไม่ใช่แค่ชอบเราก็ต้องแบบตั้งใจฝึกฝนด้วยใช่ไหมคะ
คือบอกหน้าปอเป้จะง่วง
ไม่เจ็บนะ
กิ๊บอีกเรื่องนึงหลายคนบอกว่าออกงานหรือเจอกิ๊บกี่ทีก็หน้าเราเหมือนเดิมตลอด หลายคนก็ถามว่ามันมีเคล็ดลับความ
สวยกว่าเดิม
อยู่เป็น
ไม่งั้นถาม
น่ากลัวนะ
ถามป้าเปาก่อนแป๊บนึง อยู่บ้านพ่อแม่สวีทกันแค่ไหน
แม่หวาน
มากมากเลยเหรอลูก
มากเลย
ยังไงยังไง
ยกอย่างนี้
จุ๊บ จุ๊บบ่อยไหม จุ๊บบ่อยไหมลูก
จุ๊บค่ะ
แล้วเวลาเขาจุ๊บกันแล้วเราทำไงเราบอกเราห้ามไงเรามี react ยังไง
เราปิดตา
เราปิดตาเลย
ติดตามไหม
ตามไหมลูกตามไหม
เป้ทำตาเหลือกยังไง
ทำไงทำไง
เหลือกยังไง
เอาจริงๆเอา react จริงๆ
เอา react ที่ทำเลย
หนึ่งสองสามปั๊บมา
อ่ะมา
เป้ทำไง
เออ
ใช้ผ้าห่มด้วย
พี่บอลทำไมอ่ะ
ป้าเปา react ยังไงบ้างเวลาพ่อแม่แบบว่า
วิ่งหนีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่หนีลูกทำไมลูก
หนูกับเจ๊ผมว่าผมด้วยกัน
อ๋อถ้างั้นต้องวิ่งทั้งวันนะลูก
ตลกแต่ว่าบ้านเราก็จะอย่างนี้แหละเหมือนที่ทุกคนเห็นสนุกสนุกเนาะแต่ว่าตอนนี้เด็กๆเริ่มโตอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มต้องเรียนรู้ชีวิตของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วก็จริง ๆ เราลูกสาวคิดว่าการแสดงออกแล้วก็ความรักความอบอุ่นในครอบครัวมันสำคัญเราค่อนข้างที่จะใส่ใจตรงนี้มาก
หลายคนก็ชมว่าบ้านนี้คือสอนลูกสาวได้ดีมากเลย
นี่ค่ะคุณพ่อ
โอ้คนนั้นเลยค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าจริงๆคิดว่า
ผมต้องยกให้กิ๊ฟเป็นดีเพราะว่าจริง ๆ ผมว่า สอนลูกสาวคือตั้งแต่แรกผมยังคิดอยู่นะมันเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนมากเพราะว่าผมว่าสังคมของผู้หญิงอะจะต่างกับเหมือนผู้ชายเราก็จะแบบเฮ้ยมีอะไรก็คุยกันเลยแต่จริงๆ ผมว่า ผู้หญิงจะมีละเอียดอ่อนที่ผู้ชายบางทีเราไม่รู้แต่กิ๊ฟเนี่ยเขาก็จะสอนผม คือบางทีลูกได้เรียนรู้แล้วเหมือนพ่อก็ได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งแล้วเราก็ต้องพยายามเป็นคนที่ให้ละเอียดละเอียดอ่อนมากขึ้น มันถึงจะอยู่กับลูกสาวสองคนนี้ได้
แต่ว่ากิ๊ฟก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่าง ของการเลือกคู่ชีวิตของลูก เป็นตัวอย่างของการที่แบบเวลาลูกเขาโตขึ้นไปเขาจะ เลือกคบใครหรือว่าเป็นแบบไหนมัน reflect มาจากพ่อเพราะฉะนั้นพ่อต้องเป็นต้นแบบที่ดี จริงๆ ซึ่งคิดว่าครอบครัวจะ happy มีความสุขไหมก็ต้องเริ่มจากหัวหน้าครอบครัวต้องเริ่มจากพ่อก่อนนะพ่ออารมณ์ดี happy แบบเข้าใจคนในบ้านก็จะมีความสุข ซึ่งคิดว่ามันสำคัญมาก
ซึ่งพูดได้เลยว่าเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดแน่นอน
แน่นอน
ป้ามีข้อดีอะไรบ้างบอก
ไหนบอก ให้เขาภูมิใจสักหน่อยว่าเออเขาดียังไงอ่ะคุณบอก
มาเล่นกับหนู
อ่ะป๊าเป้ล่ะคะป๊าป๊าดียังไงคะป๊าป๊าทำไมคะ
ป๊า ป๊า เคยวาดรูปกับ
เคยวาดรูปกับหนูแล้วป๊าป๊าหล่อไหมคะป๊าป๊าหล่อ
หล่อ
อะไรเทียบถ้าเทียบกับพี่วงบัสเหรอฮะใคร
อุ้ย
อันเนี้ยต้องไปถามหลังไมค์นะ ถามตอนนี้
นี่คือถือว่าต่อหน้าให้เกียรติ
ให้เกียรติพ่อนะแล้วถ้าไปถามหลังไมค์มันจะไม่ใช่ม้วนนี้ พี่วงบาสอาจจะต้องยิ้มแป้นเลย แล้ววันนี้เจอพี่ๆวงเจลบอยก็ happy มาก
คือโบกมือแล้วนะ
มือชอบเขาเป็นสาวกของสองคนนี้เป็นสาวก T-Pop
ท่องได้ไหมท่องได้ไหมครับ
บัสให้ฟัง
อ่าไหนโชว์ไป
หนึ่งสอง
สาวีมาคิขุนพลชุติวัฒน์ชินจิงมุกชายานนท์ณัฐกิจภูทัชชัยเดชาวัฒน์อาชีรากรจางทีวิวัสุ BUX BUS
ขนาดเนี้ยยังคิดว่าพ่อหล่อ
ไม่งั้นพี่ถามเลยคุณแม่ชื่อจริงชื่อว่าอะไรลูก
แล้วพ่อชื่ออะไรลูก แล้วพ่อเหรอ
พ่อชื่อจริงว่า
อ่ะแล้วเป่าเปา
พ่อชื่อจริง
ลีน่า
ผ่านทำการบ้านมาดี
ได้อยู่
พี่อยากจากนี้พี่จะอยู่ไทยยาวเลยใช่ไหมไม่ไปจีน
เออจริง ๆ ตั้งแต่ถึงเขาดาวฮะ จะอยู่ไทยไปทีน่าจะปีหน้าจริงๆนะช่วงนี้ก็อยู่บริหารโรงเรียนไปก่อน
ครับ
แต่อย่างนี้หลังจากนี้มีแผนไปทำงานที่จีน
มันจะมีรายการที่กำลังท้าบทามกันอยู่ใช่
โอเค
ไปไปมามา อ่ะขอบคุณค่ะพี่ๆนับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
เธอบีปะดีเวอร์
เรียนมาเรื่องมารยาทเนี่ยเป็นการออกมาฝึกมาร
ไม่แต่ดูกุ๊บกิ๊บนิ่งมากเลยอะ
ยา